โอโยโย่มาเจอกันอีกแล้วกับสามก๊กไร้พ่าย เอาล่ะ แล้ววันนี้ก็นี่เฉลิมฉลองกลางเดือนเหมือนเดิมวันนี้นะครับครบวันที่5แล้วนะแต่ว่ายังนับถอยหลังได้อีก8วันนะก็คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเนี่ยครับ พยายามกดรับรางวัลทำภารกิจนะตามที่ เกมต้องการเพื่อที่เราจะเก็บคะแนนออกมาให้แลกของตอนนี้เราก็ทำภารกิจปุ๊บวันที่5เนี่ยปลดล็อกมาเนี่ย รับของเลยแล้วก็มีเห็นไหมไอ้แดงๆเนี่ยวันที่4เห็นไหมเนี่ยลานประลองเหรอเดี๋ยวต้องไปกดนะแต่ว่าเนี่ยครับคะแนนตอนนี้66คะแนนและก็สามารถกดเนี่ย เศษอเนกประสงค์ UR ขึ้นมาเนี่ยได้30เศษนี่ก็คือเยอะมากก็คือ เก็บสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มีประโยชน์มากแล้วก็เห็นไหมนี่ ตีลานประลองสะสมลานประลอง70ครั้งมั้ง70-80ครั้งเนี่ยไอ้เราอย่างงี้เราก็ต้องกดมาเลยและทีนี้เนี่ย ไอ้ลานประลอง arena ตรงเนี้ยมันรีอ่ะมันรีมาใหม่นะเอาล่ะทีนี้เราก็ได้เวลาไต่ arena กลับมาใหม่นะ ก็อันนี้ก็เราก็เร่งความเร็วไปเลย เร่งความเร็วสู่จุดสูงสุดเพื่อที่เราจะได้ไต่เข้าสู่จุดสูงสุด ให้ได้แล้วก็ตอนนี้ครับ โอ้พลังงานหมด แล้วก็กดซื้อไปเลยตำลึงเราเยอะนะแล้วก็ ตอนนี้อยู่อันดับ111แล้ว ก็เลยสู้คนอื่นเริ่มไม่ไหวแล้วก็เลยเนี่ยท้าทายด่วนไปเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้ในภารกิจเยอะไงกดท้าทายด่วนไปเลยอ่ะ กดประมาณนี้นี่ ดูซิ นี่ครับขึ้นแล้วนี่ครับเทพการต่อสู้ลานประลองเห็นไหม ครบ80แล้วเนี่ยแลกได้อีกเห็นไหม69คะแนนแล้ว เดี๋ยวต้องมาไล่ดูเนี่ยเห็นไหมสังหารขุนพลเราก็ หมดและเรียบร้อย แล้วยังมีอะไรอีกอันนี้ฝึกฝนขุนพล40ครั้งเนี่ยถ้ากดเข้าไปดูเลยเนี่ย โอ้ฝึกฝนตัวนี้ ก็เนี่ยฝึกฝนอย่างเงี้ยไปเลยกดแบบทีละ10ครั้งอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ได้ อ่ะ อันนี้มันจะอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าเนี่ยเรากดไปเรื่อยๆเรามีเยอะอยู่แล้วเนี่ยครับก็ได้มาแล้วฝึกขุนพล40ครั้ง รับรางวัลนี่70แต้มแล้ว อีกหน่อยก็จะ80แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไล่ดูนะไอ้นี่ก็ต้อง อัพ หลอม ไอ้ตรงเนี้ยเราก็หาไอ้ของที่มัน ไม่สูงมากอะระดับต่ำๆหน่อยนะเราจะได้อัพ นี่ครับอัพได้เลเวลเยอะๆเนี่ย เลเวลระดับ9ระดับ10แล้วเนี่ย11เนี่ยเดี๋ยวเอาไปจนถึงสัก20ดีกว่า นี่ก็จะได้มาแล้ว ต้องเน้นเอาอย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆ18 19 20อ่ะไปเดี๋ยวลองไปดูซิ เนี่ยได้มาแล้วหลอมยุทธภัณฑ์ แล้วก็เพื่อนๆลองไล่ดูอันอื่นเห็นไหมอัปเกรดจุดขุนพล3คนถึงเลเวล5ไอ้จิตขุนพลเนี่ยกดเข้ามาดูเนี่ยเห็นไหมอ๋อจิตขุนพลอยู่ตรงนี้เห็นไหมของเราระดับ5แล้ว แต่ดูกุนอูเห็นไหมโอ้กุนอูระดับ4อยู่ก็ต้องเนี่ยครับกดอัปไปเลยอย่างเงี้ย โบ๊ะอัตโนมัติเลเวล5ระดับจิตขุนพลระดับ5โอเค2ตัวและนี่ซุนกวน ระดับ4แล้วปึ้งขึ้นมาระดับ5แล้ว นี่แหละแต่ว่าเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะครับจิตขุนพลตรงเนี้ยหินเนี่ย มันแถบความคืบหน้าเนี่ยจะ reset ทุกวันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งกดมั่วนะครับต้องกดให้มันมั่นใจว่า level up ทีเดียว ก็เลยเรายังอัพไม่หมดนะเห็นไหมก็แป๊บเดียวก็74แล้วเนี่ยจะ80แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวทำต่อไปยังนับถอยหลัง7วัน8วัน แล้วนี่คืออะไรต้นไม้โชคลาภผมบอกเลยว่า อันนี้มาใหม่ก็ต้องขอลองดูหน่อยเราสามารถซื้อศิลาปาดได้โอ้ เยอะเลยนะเนี่ยอุ๊ยประมาณ 5,000 อย่างงั้นเหรอ ก็น่าจะได้เยอะนะแต่ขอลองดูหน่อยร้านค้าตรงนี้ โอ้มียุทธภัณฑ์ตรงนี้ด้วย โอ้แล้วก็มีเศษ Ultra Rare ในตรงนี้ แล้วก็ มาดูคะแนนตรงนี้หน่อยแพ็คอ๋อถ้าอันแรกนี่ อันหลังนี่โอ้ได้ตัวแดงมานะเศษตัวแดง150เศษอย่างงั้นเหรออ้าวก็ดีนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยและนี่ก็เป็น ยุทธภัณฑ์ แล้วก็ตัวเศษ Ultra Rare นะโอเคเพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราลองซื้อมาดู เขย่า50ครั้งเหรอใช้45อะ ไหนลองดูซิ ก็50ครั้ง จริงๆต้องกด45นะเพราะมันได้50ครั้งโอเคเนี่ยโอ้ได้มา1,500เหรียญเหรอ แล้วก็ นี่ครับคะแนนเห็นไหมขึ้น51คะแนนแล้ว เฮ้ย ก็น่าสนใจอยู่นะ โอเคเมื่อกี้มันใช้เงิน 2,500 เองนะ ได้50แล้วเนี่ย เออ หรือจะไปถึงสัก800เลยดีก็ดีนะเนี่ยเพราะว่าตำลึงเราก็เยอะนะ เนี่ยก็แลกของได้แต่ว่าโอเคเหรียญตรงนี้จะได้แลกได้พรุ่งนี้นะอีกอันมันจะเป็นไอ้กำไลนะสีเขียว ซึ่งอันเนี้ยอาจจะดูว่าต้องการอะไรอย่างเช่นหินหลอมอย่างเงี้ย หรือไอ้ป้ายอัญเชิญก็ได้ อันนี้ก็ น่าสนใจแต่ลองดูหินหลอมเห็นไหมหินหลอมเนี่ยโอ้โฮพอกดเต็มแล้วเนี่ย โอ้โฮได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ายังไม่ต้องรีบก็ได้เพื่อนๆ กิจกรรมยังมีเยอะนะ นี่ หินหลอม แต่ว่าเพื่อนๆดูนับถอยหลังตอนนี้ 13 วัน ก็คือยังมีเวลาอีก 13 วันให้เล่นนะ ก็เดี๋ยวค่อยกดก็ได้ เดี๋ยวค่อยกดได้นะ เอาล่ะมาดูกิจกรรมขนนกต่อ ขนนกนี่ก็เรากดมาตั้งนานแล้ว 9 วันแล้ว 8 วันแล้วเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะเห็นไหม เรากดไอ้ตัวยุทธภัณฑ์ตรงเนี้ยมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องกดอีกขนนกเนี่ย ยังไงก็คุ้ม ในการเนี่ยลงด่านกวาดล้างอย่างเงี้ย ก็จะแจกขนนกมา ไอ้เราก็มากดไปเลย เพราะว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้ง2ตัวเลย ก็คือเวลาเราลงด่านอย่างเงี้ยเห็นไหมเราเก็บไอ้ ตีบวกอะเนี่ยบวกอัพขั้นเห็นไหมซุนกวนเป็นบวก1แล้วเห็นไหม เราก็อัพขั้นไปด้วยได้แล้วก็แถมได้ขนนกด้วย บอกเลยว่า ก็ถือว่าคุ้มค่ายังไงก็ต้องทำดูนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเว้นว่างเห็นไหมเนี่ยก็ ทริกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรากดกวาดล้างอะไม่ต้องรอแล้วกดกวาดล้างกดรัวๆได้เลยเนี่ยกดรัวๆเนี่ยกดรัวๆเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆผมบอกเลยว่า แม่เพิ่งมาลองดูแล้วก็กลายเป็นว่าอู้ไวขึ้นเยอะเลยเนี่ยกดรัวๆกดรัวๆไปเลยปึ๊บๆเนี่ยอ้าวมาแป๊บเต็มแล้วมันคำนวณไว้ให้นะเพื่อนๆอะตรงนี้ถือว่าเร็วมาก แล้วเดี๋ยว มาไล่ดูต่อนี่อันนี้ ไล่เลยไล่ไปเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ตัวหลักของเราไทสูจู้ไทสูจู้เนี่ยของเราเป็นตัวตีเดี่ยวแรงมาก เอาไว้ตีบอสนะเพื่อนๆ ตัวตีบอสนะตีบอสค่อนข้างแรงนะเพราะว่าตัวตีเดี่ยวนะเพื่อนๆเอาล่ะเอ้าพลังกายหมด พลังกายหมดก็เนี่ยครับยาพลังกายกินเข้าไปเลย มีเยอะนะแล้วก็ถ้าพลังกายหมดอีกก็เนี่ยซื้อพลังกายไปได้เลยไอ้ตรงนี้ลิโป้ไว้ก่อนแล้วกัน เนี่ย ซื้อพลังกายออกมาเลย แล้วก็ไหนขอดูซิ ว่าประมาณเท่าไหร่แล้วโอ้507เลยมาแลกเหมือนเดิมครับเอาขนนกเงินเนี่ยแลกเป็นขนนกทอง เนี่ยครับใช้7อันน่ะแลกได้1อันนี้เราเร่งความเร็วไปเลยแล้วกันนี่ครับเพราะว่ามันใช้เวลาหน่อยนะเนี่ยครับเพื่อนๆดูขนนกทองเห็นไหมขนนกทองเนี่ย25และ26 27 28ต้อง แลกให้ถึง60อะ แลกให้ถึง60อันน่ะ ก็เนี่ยแลกไปใช้เวลาหน่อย แต่เราเร่งความเร็วไว้ให้นะจริงๆก็ช้ากว่านี้แหละ50แล้ว 54 55 56 57 58 59โอเค60ครบนี่ก็คือยังขาดเนี่ยครับ157นะครับต้องการ180อีกไปกดมาต่อเลยเพื่อนๆเนี่ยครับกดต่อเลย อันนี้ก็โอ้ซุนกวนก็ไทสูจู้นี่ก็ใกล้แล้วนะมาเนี่ยครับกดจนนี่ครับแลกไปครบ20แล้วเนี่ยโอ้โฮหมดแล้วเนี่ยแล้วก็มา กดรัวๆเลยครับอัปเกรดโอ้โฮกองทัพ ตอนนี้คือ level up เลยนะแล้วก็มากดรัวๆได้เลยเนี่ยอย่างชอบเลยชอบมาก กดรัวๆอ้าวพลังงานหมดแล้วเรียบร้อยเนี่ยครับหมดแล้วก็หมดนี่คือหมดสุดๆแล้ว มาดูต่อเลยขนนกว่า ขึ้นมาเท่าไร 325อีกแล้วโอ้โฮก็ขึ้นใช้ได้ใช้ได้แล้วก็มาเหมือนเดิมครับที่เราแลกก็คือนี่ครับนี่ ยุทธภัณฑ์เพลิงพิโรธอย่างงี้เลย ต้องแลกมาเลยเพื่อนๆเพราะว่ามันดีมากแล้วก็เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยตี Arena แล้วกันพลังลบเราก็ขึ้นมาอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวไว้EP ถัดไปก็เดี๋ยวมาลองตีบวกอุปกรณ์แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพยายามมาอัปเดตเรื่อยๆนะกิจกรรมพวกนี้ใช้เวลาอยู่นะซึ่งเราก็ค่อนข้าง ใช้เวลาเหมือนกัน ยังไงก็เพื่อนๆก็ คอยลองติดตามดูนะเพื่อนๆเราวันนี้เราลาไปก่อนแล้วกันทิ้งท้ายด้วยการตี Arena ดูนะว่า สงสัยแพ้แล้วเฮ้ยแต่ก็สูสีใกล้เคียงอุ๊ยโอ้โฮคุณอูตีแรงมากอาล่ะไม่เป็นไรวันนี้นะก็ล้มเหลวแล้วก็ดูสถิติการต่อสู้แล้วกันว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายโยโย่